บทที่สามร้อยหกสิบหกโน่นก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ดีไรวะ จะว่าไปแล้วบางทีอาจเป็นเพราะงานประชุมแลกเปลี่ยนเมืองเทียนฝูในวันนี้ถึงคึกคักเป็นพิเศษ เมื่อวานนี้ที่หยางเฉินมาพนักงานขายชายยังยืนเกาไข่อยู่ มีเพียงลูกค้าไม่กี่คนกระจายตัวอยู่ โดยเฉพาะเมืองเทียนฝูมีของสะสมโบราณระดับพรีเมียมเป็นหลัก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักล้านขึ้นไป คนปกติมาที่นี่ก็ได้แต่มาดูผ่านๆเป็นอาหารตาเท่านั้น ทั้งคุณในฐานะรองผู้จัดการใหญ่ของต้าเหอกรุ๊ป ค่าตอบแทนจึงสูงพอสมควรแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนี้อาศัยเพียงแค่เงินเดือนของตัวเองอย่างเดียว จะยังมีปัญญาซื้อของที่นี่ไหวเหรอ ดูแล้วรอให้ประชุมแลกเปลี่ยนครั้งนี้เสร็จสิ้น หยางเฉินคิดว่าจำเป็นต้องตรวจสอบสักหน่อย สรุปแล้วเขามีพฤติกรรมยักยอกเงินบริษัทหรือไม่ ยียีเธออย่าคิดว่าคนที่นี่เยอะมากนะ ถ้าไม่ใช่มีประชุมแลกเปลี่ยนปกติเดิมทีคงมีคนไม่มากเท่าไหร่ อยู่ที่นี่เดิมทีไม่มีสิ่งของราคาต่ำกว่าหลักล้าน ถ้าไม่ใช่ฉันหาแฟนที่มีความสามารถสักคนได้ บางทีทั้งชาตินี้ฉันคงไม่มีโอกาสมาใช้จ่ายที่นี่ได้ สวีเจพูดจาแบบหน้าตาได้ใจเต็มเปี่ยม เริ่มต้นจากที่เจอกับฉินยีในคำพูดของหล่อนมีเพียงสิ่งเดียวก็คือกำลังโอ้อวด เริ่มแรกฉินยียังอยากจะอธิบายแต่สวีเจเดิมทีไม่ให้โอกาสฉินยีอธิบายเลย ขอเพียงสวีเจเคารพฉินยีสักหน่อย ให้เธอพูดจนจบประโยคคงไม่เป็นเหมือนตัวตลกที่กำลังเที่ยวกระโดดอยู่เช่นนี้แน่ คุณ เวลานี้หญิงสาวที่สวมชุดพนักงานคนหนึ่ง และบนหน้าอกติดป้ายผู้จัดการไว้เดินเข้ามาแล้ว พอมองเห็นหยางเฉินก็ทำหน้าตกใจ เธอกำลังอยากจะเรียกว่า คุณหยาง ก็ถูกหยางเฉินส่งสายตาปฏิเสธไว้ เธอถึงตอบสนองกลับเข้ามาหยางเฉินไม่อยากเปิดเผยสถานะของตนเอง ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นคือหวังเยี่ยนที่เจอเมื่อวานเพราะหยางเฉินพูดมาประโยคเดียว จึงถูกเฉินยิงเหาเสนอให้เป็นผู้จัดการเมืองเทียนฝูอย่างรวดเร็ว ทุกท่านคะมีอะไรต้องการให้ช่วยหรือเปล่าคะ สอบถามได้เลยนะคะ หวังเยี่ยนตอบสนองมาเร็วมากบนหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่จริงใจ มองทางหยางเฉินแล้วเอ่ยถาม ครั้งก่อนที่ร้านของพวกเธอแฟนฉันจ่ายเงินไปหนึ่งล้านกว่า ซื้อกำไลหยกมาให้ฉันแต่มันแตกเป็นสองท่อนไปแล้วแฟนฉันเลยอยากซื้อให้ใหม่อีกสักอันหนึ่ง สวีเจพูดด้วยท่าทางโอ้อวด หวังเยี่ยนยิ้มเล็กน้อยพลางพูดอธิบายด้วยความหวังดี คุณผู้หญิงคนสวยคะเมืองเทียนฝูของพวกเรามีอาจารย์ที่ซ่อมแซมของสะสมโบราณอยู่ ถ้าท่านสะดวกถึงเวลาสามารถนำกำไลหยกที่หักนั้นมาซ่อมได้นะคะ แค่กำไลหยกที่ราคาหนึ่งล้านกว่าอันหนึ่งเท่านั้น ในเมื่อหักแล้วไม่จำเป็นต้องซ่อมหรอก สวีเจียถลึงตาใส่หวังเยี่ยนทีหนึ่งจากนั้นกอดแขนของถังคุณไว้พูดจาแบบดัดจริตที่รักคะ ในเมื่อคุณไม่ได้ขาดเงินอะไรซื้อกำไลที่ดีกว่าเดิมให้เขาอีกสักอันดิ จิบจิบแค่นี้คงไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ทั้งคุณสีหน้าดูแย่พอสมควรแต่ยังทำท่าทางใจป้ำหน้าใหญ่พูดว่า เจเจพูดถูกแตกแล้วก็ทิ้งไปอยากซื้อก็ต้องซื้อของดีที่สุด ว้าว จุ๊บ สวีเจียดีอกดีใจจูบลงบนแก้มของถังคุณไปทีหนึ่ง และยังส่งเสียงออกมาด้วยไม่สนใจสายตาของคนรอบข้างสักนิดเดียว ฉันรู้ค่ะที่รักรู้ใจฉันที่สุดเลยรักคุณนะจุ๊บจุ๊บ ถ้าไม่ใช่เป็นสถานที่สาธารณะสวีเจียแทบอยากจะแก้ผ้าให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ขอโทษนะคะงบประมาณที่ท่านกำหนดเอาไว้ประมาณเท่าไรคะ หวังเยี่ยนยิ้มเล็กน้อยถามขึ้น ห้าล้าน ไม่ใช่สิบล้าน ประมาณสิบล้านได้ทั้งหมด สวีเจียรีบพูดทันที เออผม ทันใดนั้นในใจถังคุณรู้สึกคันปากอยากด่าคนข้างๆขึ้นมาทันที ที่รักสมบัติของคุณมีตั้งหลายพันล้าน สำหรับคุณแล้วสิบล้านคงไม่ถือว่ามากอะไรถูกไหม สวีเจียรีบกอดแขนของถังคุณไว้แล้วพลางเขย่า ทำลักษณะท่าทางที่ออดอ้อนให้ใจหวั่นไหว อืมดูก่อนค่อยว่ากัน ถังคุณกัดฟันพูดไม่ได้รีบตอบรับทันที ตามหวางเยี่ยนมาถึงตู้โชว์กระจกที่จัดวางกำไลหยกเอาไว้แห่งหนึ่ง ถึงหยุดฝีเท้าลง กำไลของที่นี่ล้วนราคาประมาณสิบล้านค่ะทุกท่านสามารถชมได้ถ้ามีอันที่ชอบฉันสามารถตัดสินใจให้ส่วนลดพวกคุณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ หวังเยี่ยนยิ้มบอกไปส่วนลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เพราะเห็นแก่หน้าของหยางเฉิน หลังจากเมื่อวานหยางเฉินออกไปเฉินยิงหาวมอบหมายไว้เป็นพิเศษ ถ้าหยางเฉินมาซื้อของขอเพียงเป็นสิ่งของที่ไม่เกินร้อยล้าน ล้วนส่งให้ฟรีหมด คนที่หยางเฉินพามาต้องเป็นเพื่อนของเขาแน่ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นส่วนลดของสมาชิกสูงศักดิ์สูงสุดของเมืองเทียนฝูเลย นึกไม่ถึงเมืองเทียนฝูยังมีส่วนลดให้ สวีเจียหน้าตาดูตกใจจากนั้นก็พูดจาอย่างโอ้อวดว่าแฟนฉันไม่ขาดเงินไม่ต้องการส่วนลดสักนิดเดียว เออผม ทั้งคุณมีความรู้สึกวู่วามอยากจะตบคนขึ้นมาทันใด เมืองเทียนฝูเสนอส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เอง คาดไม่ถึงว่าสวีเจียจะไม่ต้องการ ถ้าซื้อกำไลที่ราคา สิบ ล้านไปชิ้นหนึ่งจริง ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถลดไปได้หนึ่งล้านเลยนะโว้ย อีเหี้ย มึงรู้ไหมว่ากูคิดอะไรอยู่อีเวน สิบล้าน ขายกูทั้งตัวไปยังได้ไม่ถึงสิบล้าน ถือโอกาสดูสักหน่อยแล้วหาโอกาสรีบออกไป สิ่งของที่เมืองเทียนฝูเป็นของที่ฉันจ่ายไหวเหรอ สวีเจียก็ไม่รู้ว่าเวลานี้ในใจถังคุณคิดอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้ของที่เขามอบให้สวีเจีย ความจริงเป็นของคุณภาพดีที่จ่ายเงินไม่กี่พันซื้อมา เดิมทีไม่ได้ซื้อที่เมืองเทียนฝู รวมทั้งที่เขาคุยอวดถึงสมบัติหลายพันล้านกับหล่อนไป ล้วนขี้โม้ทั้งนั้นนั่นคือเพื่อตามจีบสวีเจียให้ติด ที่รักคะคุณดูสิกำไลอันนี้เป็นยังไงบ้าง แค่สิบล้านต้นๆ ยังเป็นหยกเก่าสีเขียวล้วนของสมัยราชวงศ์ชิงด้วย จะต้องมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมากในอนาคตแน่นอน ในขณะที่ถังคุนกำลังครุ่นคิดว่าจะหาเหตุผลปฏิเสธว่าไม่ซื้อได้อย่างไร ทันใดนั้นสวีเจียก็ร้องขึ้นมาอีกทีด้วยความตื่นเต้น ไม่ดีเชยเกินไป ถังคุนพูดจาเรียบนิ่ง ที่รักคะคุณจะต้องคิดว่ากำไลอันนี้ถูกไป ไม่เหมาะกับฉันใช่ไหม ฮิฮิฉันก็คิดแบบนี้เหมือนกันค่ะที่รักคุณดีกับฉันมากจริงๆเลย สวีเจียหอมแก้มถังคุนอีกทีและชี้ไปยังกำไลอีกชิ้นหนึ่ง ที่รักกำไลอันนี้ดูดีถ้าไม่งั้นก็ซื้อมันเลย จังหวะที่ถังคุนมองเห็นราคา สิบแปดล้านแปดแสนแปดหมื่น ที่เต็มเต็มตา หนังตาก็กระตุกทันที ก็ยังเชย ถังคุนรีบส่ายหน้า แล้วงั้นอันนี้ล่ะ ก็ไม่ดีอีกนั่นแหละ อันนี้ล่ะ ยังไม่ดี ถังคุนกล่าวพลางคิดในใจ อีเหี้ย กูไม่มีเงิน สิบนาทีต่อมากำไลสิบกว่าชิ้นที่จัดแสดงเอาไว้ล้วนถูกถังคุนปฏิเสธทั้งหมด เอาแบบนี้เธอพาพวกเราไปดูอีกหน่อยเอากำไลที่ราคาประมาณยี่สิบล้าน สวีเจียมองทางหวังเยี่ยนพูดขึ้นกระทันหัน บนหน้าหวังเยี่ยนมีรอยยิ้มมาโดยตลอด เชิญตามฉันมาค่ะ เดี๋ยวก่อน ถังคุนเอ่ยปากกระทันหันพลางพูดด้วยท่าทางลึกซึ้ง เจียเจียด้วยความรักที่ผมมีต่อคุณกำไลที่ราคาไม่ถึงหลายร้อยล้าน เดิมทีไม่คู่ควรกับคุณ ผมได้ยินว่าที่งานประชุมแลกเปลี่ยนในวันนี้ จัดงานประมูลงานหนึ่งขึ้นมาเป็นพิเศษ ถึงตอนนั้นจะมีกำไลหยกสีเขียวจักรพรรดิที่ราคาทะลุร้อยล้าน ผมจะต้องประมูลมาให้คุณแน่นอน เมื่อได้ยินเช่นนี้สวีเจียใบหน้าก็เต็มไปด้วยความฮึกเหิม ที่รักคะคุณพูดจริงเหรอ มีกำไลหยกสีเขียวจักรพรรดิที่ราคาเกินร้อยล้าน คุณจะประมูลให้ฉันเหรอ แน่นอนสิคุณคือผู้หญิงของผมถังคุณมีเพียงของดีที่สุดถึงคู่ควรกับคุณ ถังคุณท่าทางมาดแมนมากช่วงที่พูดเรื่องนี้ออกมายังไม่ลืมเหลือบมองหยางเฉินด้วยท่าทียั่วยุ เดิมทีเขาไม่รู้ชัดเจนดีว่าที่ประชุมแลกเปลี่ยนมีงานประมูลหรือไม่ มีเพียงพูดแบบนี้ถึงสามารถหลอกล่อหล่อนไม่ให้ซื้อของที่นี่ได้ ที่รักค่ะฉันรักคุณที่สุดเลย สวีเจียดวงตาเป็นประกายหน้าตาประทับใจเต็มที่ คือว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคะสามารถฟังฉันพูดสักหน่อยได้หรือเปล่าคะ เวลานี้หวังเยี่ยนเอ่ยปากขึ้นกระทันหัน เธอว่ามา ถังคุณพูดอย่างเรียบนิ่ง ที่งานประชุมแลกเปลี่ยนไม่มีงานประมูลค่ะ หวังเยี่ยนพูดเตือนด้วยความหวังดี หวังเยี่ยนไม่เข้าใจว่าถังคุณซื้อของที่เมืองเทียนฝูไม่ไหว ถึงจงใจหาข้ออ้างบอกว่าจะประมูลกำไลหยกที่ราคาหลายร้อยล้านในงานประมูล เธอเห็นแก่หน้าของหยางเฉินถึงเตือนสติด้วยความหวังดี เพียงแค่เธอที่ใสซื่อบริสุทธิ์ไม่ได้รู้สึกถึงความโกรธเคืองในสายตาของถังคุณเลยสักนิด จากนั้นกล่าวอีกว่า ถึงแม้ไม่มีงานประมูลแต่ที่โรงแรมจงโจวและโรงแรมลู่โจวล้วนมีห้องจัดแสดงที่เมืองเทียนฝูของพวกเราด้วยนะคะ บทที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคนเท่าเทียมกัน อีกอย่างของในห้องนิทรรศการนี้เมืองเทียนฝูก็มีเหมือนกันค่ะ และในสินค้าแบบเดียวกันแต่ราคาที่นี่จะประหยัดกว่าด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นหวางเยี่ยนจะไม่พูดแบบนี้อย่างแน่นอน แต่เมื่อรู้ว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนของหยางเฉิน เธอจึงไม่กล้าปิดบังอะไร ในเวลานี้ใบหน้าของถังคุนก็พลันมืดมนในทันที เมื่อเห็นสีหน้าที่ดูเหมือนกินแมลงวันเข้าไป ฉินยีก็อดหัวเราะไม่ได้ ตัวเธอเองก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนที่โรงแรมนั้นเหมือนกัน ดังนั้นเธอจึงรู้ว่าในงานนี้ไม่มีการประมูลอยู่แล้ว คุณก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนเหมือนกันเหรอ ถังคุนซ่อนความโกรธแล้วถามหวังเยี่ยน หวังเยี่ยนยิ้มจางๆแล้วส่ายหัวตอบ คุณผู้ชายเข้าใจผิดแล้วค่ะดิฉันยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นตัวแทนของเมืองเทียนฝูมาเข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนนี้หรอกนะคะ ในเมื่อไม่ใช่แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าในการประชุมแลกเปลี่ยนนี้ไม่มีการประมูล ในที่สุดถังคุนก็โพล่งออกมาและพูดด้วยความโกรธว่า คุณรู้ไหมว่าผมเป็นใคร ผมเป็นผู้จัดการใหญ่ของต้าเหอกรุ๊ปในเมืองโจวเฉิง เป็นตัวแทนของบริษัทในการเข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนครั้งนี้ ฉะนั้นในการประชุมแลกเปลี่ยนครั้งนี้จะมีงานประมูลหรือไม่ ผมต้องรู้ดีกว่าคุณอยู่แล้ว หวังเยี่ยนถึงกับแปลกใจเธอไม่เข้าใจจริงๆอุตส่าห์เตือนเขาด้วยความหวังดี แต่กลับทำให้เขาโกรธ เจียเจียเราไปกันเถอะ เมืองเทียนฝูมีแต่คนโกหก หวังอยากให้เราใช้เงินที่นี่อย่างเดียว ไร้บรรทัดฐานจริงๆพับผ่าสิ ทั้งคุณกำลังจะพาหล่อนออกไปพลางพูดว่า เดี๋ยวถึงงานประมูลในการประชุมแลกเปลี่ยน ผมจะประมูลสร้อยข้อมือจักรพรรดิสีเขียวราคาหลักร้อยล้านให้คุณเอง เพ้ง ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นและสายตาของทุกคนก็ถูกดึงดูดไปหมด ในขณะที่ถังคุนรีบจับมือสวีเจียเพื่อจะพาเธอออกไปนั้น กระเป๋าของหล่อนบังเอิญดันไปเกี่ยวกับตู้โชว์พอร์ซเลนสีขาวน้ำเงินชิ้นหนึ่งที่วางอยู่บนตู้โชว์ และมันก็ร่วงลงกับพื้นทันที พอร์ซเลนสีขาวน้ำเงินชิ้นนั้นแตกเป็นเสี่ยงๆและฉากนี้ก็ทำให้ทุกคนต้องตะลึง เมืองเทียนฝูเป็นร้านขายของเก่าอันดับหนึ่งในมณฑลเจียงผิง ซึ่งสินค้าชิ้นเล็กๆในร้านอย่างน้อยก็เริ่มต้นด้วยหลักล้านหยวนแล้ว คงไม่ต้องพูดถึงพอร์ซเลนสีขาวน้ำเงินชิ้นนี้ที่ถูกวางอยู่บนตู้โชว์ที่เด่นชัด ยิ่งไปกว่านั้นลวดลายและรูปทรงของมันสวยงามมาก ซึ่งดูก็รู้ว่าไม่ใช่ของธรรมดาแน่ แต่ตอนนี้มันกลับแตกเป็นเสี่ยงๆเพราะสวีเจีย ทว่าก็แค่ขวดพอร์ซเลนเน่าๆขวดหนึ่งแตกไม่ใช่เหรอ จะตกใจอะไรนักหนา สามีฉันมีเงินเขายังจะซื้อสร้อยข้อมือจักรพรรดิสีเขียวมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยล้านหยวนให้กับฉันนะประสาอะไรกับขวดพอร์ซเลนเน่าๆนี้ ที่รักรูดปรื๊ดสิคะ เดิมทีหล่อนก็รู้สึกตกใจเหมือนกัน แต่หลังจากที่เห็นเป็นขวดพอร์ซเลนเก่าๆขวดหนึ่งหล่อนก็รู้สึกโล่งใจ ในเวลานี้ท่าทีของหล่อนหยิ่งผยองมากไม่เพียงแต่ไม่ขอโทษแต่กลับแสดงท่าทีไม่พอใจและจะให้ถังคุนรูดบัตรให้เธอ ถังคุนสีหน้าบูดบึ้งมาก ถ้าหากไม่ใช่เพราะการรักศักดิ์ศรีเขาคงอยากถีบผู้หญิงที่ซุ่มซ่ามคนนี้จริงๆ รูดบัตร ถังคุนจะดุสวีเจียก็ไม่ได้เขาจึงได้แต่ระบายให้กับหวางเยี่ยน จากนั้นเขาหยิบบัตรธนาคารออกมาแล้วโยนลงที่เท้าของหวางเยี่ยนทันที หวางเยี่ยนในตอนนี้ดวงตาแดงก่ำและรู้สึกเสียใจมาก เธอไม่เข้าใจว่าเธอเตือนพวกเขาด้วยความหวังดีแล้ว แต่ทำไมยังถูกเกลียดชังด้วย แต่เมื่อนึกถึงหยางเฉินที่คนใหญ่คนโตอย่างเฉินอิงเหายังต้องให้เกียรติแล้ว สำหรับเพื่อนของหยางเฉินต่อให้จะล้ำเส้นแค่ไหนเธอก็ต้องทน เพราะการที่เธอมีวันนี้ได้ก็เพราะความเมตตาของหยางเฉิน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เธอก็รู้สึกดีขึ้นมากในขณะที่เธอกำลังจะก้มเก็บบัตรธนาคารที่ถังคุนโยนลงพื้น หยางเฉินก็ตะโกนใส่หวางเยี่ยน ไม่ต้องเก็บ หวางเยี่ยนถึงกับสะดุ้งตกใจแต่เป็นคำพูดของหยางเฉินเธอจึงต้องทำตาม แต่สิ่งที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมหยางเฉินจะต้องเข้าข้างเธอด้วย ในขณะนี้ใบหน้าของหยางเฉินเต็มไปด้วยความเย็นชา เขามองไปที่ถังคุนกับสวีเจียแล้วพูดอย่างเย็นชาว่า พวกคุณจะมากเกินไปแล้วนะ ถึงแม้เมืองเทียนฝูจะเป็นกิจการของตระกูลเฉิน แต่ในวันนี้ตระกูลเฉินได้ยอมจำนนต่อหยางเฉินไปแล้ว ซึ่งสามารถบอกได้ว่าเมืองเทียนฝูก็เป็นทรัพย์สินของหยางเฉินไปแล้วเช่นกัน ดังนั้นหวังเยี่ยนก็เป็นพนักงานของตัวเอง ในวันนี้สวีเจียได้ทำทรัพย์สินของเมืองเทียนฝูเสียหาย ไม่เพียงแต่ไม่มีการขอโทษแต่กลับทำตัวหยิ่งผยอง แม่ง มึงคิดว่าตัวเองเป็นใครวะ แค่ไอ้บ้านนอกที่น่าสงสารคนหนึ่ง ยังกล้ามายุ่งเรื่องของกูเหรอ ถังคุนพูดด้วยความโกรธ สวีเจียก็เต็มไปด้วยความโกรธพูดว่า ถ้าไม่เห็นแก่ยียีฉันไล่แกไปตั้งนานแล้วคงไม่ปล่อยให้แกตามมาเปิดหูเปิดตาที่เมืองเทียนฝูหรอก ยียีในฐานะเพื่อนสนิทกันฉันอยากเตือนเธอหน่อยนะจะแต่งงานกับใครให้ดูดีๆก่อนค่อยตัดสินใจ มีคำกล่าวประโยคหนึ่งพูดได้ดีมาก แต่งงานกับไก่ก็เหมือนไก่แต่งงานกับหมาก็เหมือนหมาถ้าเธอแต่งงานกับไอ้คนกระจอกเธอก็จะต้องใช้ชีวิตแบบคนกระจอกไปตลอดชีวิต ต่อให้เธอหน้าตาดีแล้วยังไง ถ้าให้เทียบกับฉันเทียบกันได้ไหม สามีของฉันเป็นถึงรองผู้จัดการทั่วไปของต้าเหอกรุ๊ปเลยนะ อีกไม่เกินสามปีข้างหน้าเขาก็จะเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการใหญ่ของต้าเหอกรุ๊ปแล้ว ส่วนฉันก็จะเป็นภรรยาของผู้จัดการใหญ่ไงล่ะ แล้วเธอล่ะ อยู่กับไอ้กระจอกใช้ชีวิตกระจอกไปวันๆเธอคงไม่มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่หรอก แม้ราคาพันกว่าหยวนก็ไม่สามารถใส่ได้ด้วยซ้ำ สวีเจียในเวลานี้เสแสร้งโดยไม่คำนึงถึงคำว่าเพื่อนอีกเลย สีหน้าของหล่อนเต็มไปด้วยการประชดประชันกัน ส่วนฉินยีก็โกรธจนตัวสั่นเธออดทนและยังมีความหวังอันริบหรี่ในตัวของสวีเจียมาตลอดแต่ไม่คิดเลยว่าหล่อนจะพูดแบบนี้กับตัวเอง หุบปากเดี๋ยวนี้ ฉินยีตาแดงและพูดด้วยความโกรธฉันจะชอบคนแบบไหนจะแต่งงานกับใครจะใช้ชีวิตยังไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย อย่าคิดว่าเธออวดดีกับฉันแล้วชีวิตเธอจะดีกว่าฉันนะ ในสายตาฉันพวกหล่อนก็แค่ตัวตลกคู่หนึ่งเพราะพวกเธอไม่รู้หรอกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเธอคือใคร ฉินยีไม่ขอทนและระเบิดอารมณ์ออกมาทันทีจากนั้นเธอถึงจะรู้สึกสบายใจขึ้น สวีเจียถึงกับทึ่งเพราะเธอไม่คิดเลยว่าฉินยีกล้าพูดแบบนี้กับเธอ เธอจึงยิ้มพูดอย่างเยาะเย้ยนี่เธอยอมรับความจริงไม่ได้ใช่ไหม เธอคิดว่าเธอพูดให้ตัวเองดูดีแล้วเธอจะดูดีขึ้นจริงๆงั้นเหรอ ฉินยีได้แต่ส่ายหัวในเวลานี้เธอรู้สึกแค่ว่าเธอเปลืองน้ำลายเสียเปล่าที่ต้องคุยกับผู้หญิงแบบนี้ รีบไปรูดบัตรรูดเสร็จเราจะได้ไปสักที สวีเจเองก็ไม่อยากตกเป็นความสนใจของผู้คนมากมายเธอจึงตะโกนใส่หวังเยี่ยน หวังเยี่ยนได้แต่แสดงสีหน้าลำบากใจในขณะที่เธอทำตัวไม่ถูกหยางเฉินมองไปที่ถังคุณแล้วพูดขึ้นอีกครั้งเก็บเองแล้วขอโทษเธอด้วย แม่งไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงเส้นใหญ่มาจากไหนกันวะ ถ้ากูไม่เก็บละมึงมีปัญหาไหม ถังคุณพูดอย่างเย่อหยิ่ง หวังเยี่ยนในขณะนี้รู้สึกกังวลและจึงรีบพูดขึ้นว่าคุณหยางคะหนูก็แค่พนักงานเล็กๆคนหนึ่งไม่คู่ควรที่คุณจะต้องมาออกหน้าแทนหนูหนูเก็บเองก็ได้ค่ะ อย่างที่พูดเธอจึงกำลังจะก้มเก็บบัตรธนาคารของถังคุณ ผมซาบซึ้งในความจริงใจของคุณที่มีต่อลูกค้านะแต่ไม่ใช่ทุกคนจะคู่ควรกับความจริงใจของคุณ คุณเก็บมันได้แต่คุณต้องคิดให้ดีก่อนในฐานะที่คุณเป็นพนักงานของเมืองเทียนฝูทุกคำพูดและทุกการกระทำของคุณจะเป็นตัวแทนภาพลักษณ์ของเมืองเทียนฝู คุณก้มหัวให้กับคนคนหนึ่งที่ไม่ได้เคารพเมืองเทียนฝูนั่นหมายความว่าทุกคนก็สามารถเหยียบย่ำคุณได้ และทุกคนก็สามารถเหยียบย่ำเมืองเทียนฝูได้เช่นกัน ในเวลานี้หยางเฉินยืนหยัดอย่างภาคภูมิและในตัวก็เต็มไปด้วยความชอบธรรม คำพูดของเขาดังก้องอยู่ในหูของหวางเยี่ยนราวกับเสียงเวทมนต์ ผู้คนรอบๆมองไปที่หยางเฉินด้วยดวงตาที่คมกริบ ในโลกนี้ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าคุณรวยแล้วคุณจะอยู่เหนือคนอื่นแล้วคุณไม่จำเป็นต้องให้เกียรติพนักงานขายก็ได้เพราะนั่นเป็นการกระทำของคนที่ไร้จิตวิญญาณความเป็นมนุษย์ ความรวยความจนหล่อสวยขี้เหร่ทุกอย่างคือสิ่งสมมุติ ถ้าลองคิดถึงนิยามของคำว่าสมมุติเพียงเราทิ้งมันสักนิดเราก็เป็นเพียงมนุษย์แค่สละเสื้อผ้าเหลือแค่กายเพียงเชื้อชาติจะสีเนื้อหรือสีแทนลองกรีดแขนออกมาเป็นเลือดสีแดงกันทุกคน ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนเกื้อกูลกัน ถ้าคุณเคารพผมผมก็เคารพคุณ ถ้าคุณให้เกียรติผมผมก็ให้เกียรติคุณ ถ้าคุณดูถูกผมผมจะพยายามทนให้ไหวแต่ถ้าหากผมทนไม่ไหวก็ตัวใครตัวมัน ด้วยคำพูดของหยางเฉินราวกับพายุฝนฟ้าคะนองที่ดังสนั่นอยู่ข้างๆหูของทุกคน ผู้คนที่ได้ยินทั้งเมืองเทียนฝูถึงกับเงียบลงโดยพลัน และคำพูดของหยางเฉินยังคงกึกก้องอยู่ในหัวของทุกคนอย่างไม่หยุดหย่อนครั้งแล้วครั้งเล่า